สวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่คลิปที่ สอง ของการออกแบบระบบ Clean Agent นะครับ ก็มาต่อกันด้วยสมการในการออกแบบของ Inert Gas นะครับ ซึ่งจะมีสมการที่ดูยากกว่าของตัว Halocarbon นิดหน่อยนะครับ ตัว x ตัวแรกตัว x เนี่ยนะครับ ตัว x ไม่ใช่ปริมาณสารนะครับ ตัว x เนี่ยก็คือหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อลูกบาศก์เมตร นั่นคือพอเราคำนวณตัวคำนวณตัว x ได้มาแล้วนะครับ เราต้องไปคูณกับปริมาตรห้องอีก เอาปริมาตรห้องมาคูณหน่วยตัดหน่วยออกมาเป็นปริมาณสารใช่ไหมครับ ตัวถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปดูนะครับ ในส่วนของฮาโลคาร์บอนเนี่ย เราจะคำนวณปริมาณสารหรือ W เนี่ยออกมาเป็นหน่วยเป็นกิโลนะครับ เพราะมันเก็บเป็นของเหลวเนอะแต่พอ inert gas ซึ่งเก็บเป็นก๊าซเนี่ย เราจะได้คำตอบมาเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับคำตอบสุดท้ายจะเป็นลูกบาศก์เมตร ทีนี้ตัว x ที่เราคำนวณได้ตัวนี้ต้องเอาไปคูณกับปริมาตรห้องอีก เพื่อได้คำตอบปริมาณสารออกมาใช่ไหมครับ มันถ้าเทียบนะครับ ที่เรากลับมาดูของฮาโลคาร์บอน ถ้าเทียบเนี่ยตัวเลขที่ เอ็น เอฟ พี เอ ให้มาในตารางเนี้ยก็คือตัว x นะครับ ก็คือตัว x ถูกไหมเพราะพอเราได้ตัว x ตัวนี้เราต้องไปคูณกับปริมาตรห้องอีก เพื่อออกมาได้ปริมาณสาร ถูกต้องไหมครับ ก็เทียบเท่ากันเนอะนะครับ สองจุดศูนย์ สองจุดสามศูนย์สาม นี่เป็นค่าคงที่ เป็นค่าคงที่นะครับ ตัวตัว วี เอส วี เอส เนี่ยนะครับ คือปริมาณเอ่อโทษทีครับ specific volume ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วี เอส เนี่ยคือ S ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ถูกไหมฮะ เพราะว่า S เนี่ย S S คืออะไรครับ S คือ specific volume อ่ะ ผมเลื่อนมาทำไมเนี่ยนะครับ S คือ specific volume แต่ วี เอส คือ specific volume ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาของ inert gas แต่ละตัวนะครับ ที่ถามว่า S วี เอส เนี่ยหายังไง สูตรของ วี เอส เนี่ยก็คือ เค หนึ่ง บวก เค สอง คูณด้วย T โดย T ตัวนี้ใช้อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเลยครับจบ มันสูตรสูตรของ วี เอส กับ S เนี่ยสูตรเดียวกันถูกไหมสูตรเดียวกันเพราะจริงมันก็คือตัวเดียวกันแหละครับ แต่ วี เอส เป็นที่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเฉยๆนะครับแล้วตอนนี้ วี เอส หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม S ก็หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม หน่วยตัดหน่วยทิ้งนะครับ สองจุดสามศูนย์สาม เป็นค่าคงที่ก็ไม่มีหน่วยนะ C ตัวนี้ก็ใส่ไปเลยเช่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันหน่วยหน่วยตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ ตัวล็อกสิบก็ไม่มีหน่วย มันออกมา x เนี่ยไม่มีหน่วยนะครับ ทีนี้คุณดูนะครับในในสมการเนี่ย x คือลูกบาศก์เมตรต่อลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตรต่อลูกบาศก์เมตรตัดกันหน่วยก็ไม่มีใช่ไหม มันถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือ x คือหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อลูกบาศก์เมตร หรือ x ไม่มีหน่วยก็ได้นะครับ จะพูดว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ โอเค ไปต่อครับ เอ่อหน้านี้ก็จะเป็นตาราง เค หนึ่ง เค สอง ครับ ของตัว ไอ จี ศูนย์หนึ่ง ไอ จี หนึ่งร้อย ไอ จี ห้าสี่หนึ่ง ไอ จี ห้าห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของในกลุ่มของ อะไรนะ inert gas สี่ ตัวนะครับ สมการ K ก็เป็นสมการไอ้สมการ S ก็เป็นสมการเดียวกันเนาะ นะครับ อ่ะลองดูตัวอย่างเลยนะครับ ห้องรู้สึกเป็นห้องเดิมนะ กว้าง ห้า เมตร ยาว สิบห้า เมตร สูง สี่ เมตรนะครับ อุณหภูมิห้องเนี่ยตัว T เนี่ยยี่สิบอ่าสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ใช้ ไอ จี ห้าสี่หนึ่ง หรือว่า Inergen นะครับ มี เอ็ม ดี ซี เท่ากับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แทนค่าคำนวณค่า S ได้ค่านี้ฮะ มาจาก เค หนึ่ง บวก เค สอง คูณด้วย T T คือ สามสิบ องศาเซลเซียสใช่ไหมครับ แล้วก็หา วี เอส ก็มาจากสูตรเดียวกันครับ เค หนึ่ง คูณ เค สอง คูณด้วย T แต่ T คือ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ V คือปริมาตรห้องก็ สามร้อย ลูกบาศก์เมตรนะ เราเราเราก็แทนค่าไปเลยครับ ออกมาเนี่ยนะครับ อ่า C นี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ออกมาเนี่ยนะครับ จะได้ตัว x ออกมาคือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์สาม แล้วเราก็เอา x ตัวนี้คูณกับปริมาตรห้อง ก็ได้ออกมาเป็นปริมาณสารคือ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเก้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ ปริมาณสารคือ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเก้า ลูกบาศก์เมตรเนาะนี่คือตัวการคำนวณก็ไม่ได้ยากอะไร เช่นเดิมครับ ใน เอ็น เอฟ พี เอ จะมีตารางมาให้ด้วย ตารางนี้นะครับ คอลัมน์แรกเป็นอุณหภูมิ คอลัมน์ที่ สอง เป็น S ในตารางนี้ไม่มี วี เอส เลยนะครับ เพราะจริงแล้วถ้าเกิดคุณดูนะ วี เอส เนี่ยกึ่งๆจะเป็นค่าคงที่เลยนะครับ นี่ตอนนี้คุณคำนวณ วี เอส ของสารแต่ละตัวมาก่อนได้เลยนะครับ และมันจะเป็นค่าคงที่ถูกไหมฮะ เพราะอุณหภูมิก็คงที่ เค หนึ่ง เค สอง ก็คงที่ ผมหมายถึงการหาค่า วี เอส นะ เพราะในตัวตารางเนี่ยเขาเลยไม่ไม่ได้มีตัวแปรเรื่อง วี เอส มาเกี่ยวเลยนะครับ แล้วก็มีตัวอะไรนะ ตัวเลขที่ผมวงนี่คือ เอ็ม ดี ซี ใช่ไหมข้อนี้อุณหภูมิ สามสิบ ครับ เอ็ม ดี ซี สามสิบสี่ ก็ได้ตัว x ออกมาคือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์สาม ซึ่งตรงรู้สึกตรงกับเหมือนกับที่เราคำนวณได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องคำนวณก็ได้เนอะคุณก็เปิดตารางเอาก็ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือตัวของ สารเอ่อ inert gas นะครับ เดี๋ยวเราพักคลิปนี้ก่อนเนอะนะครับ คลิปแรกมันยาวไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่คลิปสุดท้ายที่เราจะคำนวณเรื่องของ design factor กันนะครับ